สามปัจจัยหลักๆที่ทำให้ความรักพังลงได้ง่ายๆ ข้อหนึ่ง เงิน หลายคนอาจจะเถียงอาจจะพูดนะคะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณมีความสัมพันธ์แล้วนะคะ คุณกับแฟนของคุณเนี่ยไม่มีเงิน รับรองว่ามีปัญหาแน่นอน รับรองว่าได้กัดก้อนเกลือกินกันแน่นอน ไม่ใช่ว่าให้คุณคุณเนี่ยทิ้งแฟนคนปัจจุบันนะคะ เลิกกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยไปตามหาคนรวยผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่รวย ไม่ใช่นะคะ แต่คุณควรที่จะพูดคุยกับแฟนคนปัจจุบันของคุณว่าจะมีความการเตรียมความพร้อมยังไงในในการที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันอาจจะ ทำธุรกิจอะไรเล็กๆด้วยกันนะคะ ค้าขายอะไรด้วยกันเพื่อเป็นการเก็บเงิน เปิดบัญชีร่วมกันนะคะ ซึ่งเมื่อคุณเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอน และก็ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนนะคะ วิธีการนี้ work มากๆนะคะ ในความสัมพันธ์ที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ข้อสอง เพื่อน หลายๆคนนะคะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆ ซึ่งบางคนเนี่ยมีกลุ่มมีแก๊งเพื่อนที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมมัธยมคบกันมายาวนานนะคะ และพอมีใครเนี่ยเข้ามาจีบคุณใช่ไหมคะ เพื่อนคุณเนี่ยก็จะชอบสแกนว่าคนนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน และคุณก็ไปเชื่อเพื่อนนะคะ วิธีการถ้ามีใครมาจีบคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ คนนี้เป็นสเปคของคุณ คนนี้เขาเป็นคนดี แล้วคุณก็ชอบเขาด้วย ให้คุณถามใจตัวเอง กลับมาถามใจตัวเองนะคะว่าเขาสามารถเป็นคนที่จะดูแลคุณได้หรือเปล่านะคะ การที่เราเนี่ยเชื่อเพื่อนมากไปก็เป็นสิ่งไม่ดี ซึ่งอาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ย จบลงได้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นเชื่อหัวใจตัวเองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้อสาม ครอบครัวเนี่ยครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับแฟนคุณเนี่ยจะรักกันปานจะกลืนกิน แต่ถ้าครอบครัวของคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมรับเนี่ยแฟนคุณเนี่ยรับรองว่ามีปัญหาแน่นอน ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะทิ้งครอบครัวไปแล้วค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับแฟนคุณสองคนเนี่ยสิ่งนี้มันไม่ใช่เพราะว่าวัฒนธรรมของเรานะคะ เราก็ต้องเจอครอบครัวตลอดอยู่ใช่ไหมคะ เจอกันพบปะสังสรรค์ ดังนั้นนะคะ วิธีการนะคะ ให้คุณพยายามนะคะทำยังไงก็ได้พาแฟนคุณเนี่ยมาเจอครอบครัว ให้ครอบครัวคุณเนี่ยสนิทสนมกับแฟนคุณนะคะ แล้วก็ยอมรับแฟนของคุณให้ได้นะคะ ค่อยแต่งงานกันนะคะ ซึ่งจะทำให้ คุณเนี่ยไม่มีปัญหาในอนาคตแน่นอน และนี่ก็คือนะคะ ปัจจัยหลักๆนะคะ ที่ทำให้ความรักพังลงได้ง่าย ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ แล้วก็เอาวิธีการแก้เนี่ยไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์ที่ครูนุชได้พูดมาทั้งหมดแล้วนะคะ